โอเคได้ยินเห็นไหมเนาะโอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเฮ้ยทำไมหน้ามันแหว่งวะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปดูดวงของคนวันอาทิตย์นะครับรายเดือนเดือนพฤษภาคมปี 2562 นั่นเองนะครับ ผมทำโพลไว้นะใน YouTube ครับ ก็คือใครสนใจไปแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการอัดคลิปนะครับ เพราะผมตั้งใจว่าเดือนหน้าเนี่ยตั้งใจว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ จะแยกนะครับ ให้มันละเอียดยิ่งขึ้นคือเรื่องของความรักจะเจาะไปเลยนะครับ ความรักเต็มๆนะครับ เป็นรายเดือนนะครับ เพราะทำรายปักไม่ไหวจริงๆ เฮ้ย 14 คลิปต่อเดือนน่ะยังไม่รวมดวงรายเดือนนะครับ มันเยอะ แล้วผมเป็นคนที่ว่าถ้าผมดูดวงอ่ะ ผมจะต้องทำบุญถูกไหมครับ อย่างตอนที่อัดคลิปอันเนี้ยนะครับ ผมจะ ทำบุญก่อนแล้ว วันนี้ก็ทำบุญพระบาทน้ำพุไปนะครับ วัดพระบาทน้ำพุ นะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราดูดวงแต่ละครั้งอ่ะเราจะต้องแบบว่า ทำบุญนะครับแต่ยอมรับว่าไม่ได้แต่งตัวมานะครับ อยู่บ้านนะวันนี้อยู่บ้านไปฟิตเนสมาแล้วก็ไปตัดผมก็เลยมาอัดคลิปดีกว่า นะครับ จริงๆก็อยากจะแต่งตัวแบบโอ้โหจัดเต็มเหมือนครูบาอาจารย์ท่านอื่นนะครับ มันดูน่าเชื่อถือจริงๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยมีความสำคัญนะครับ ไม่ใช่ผมไม่แคร์นะ แต่ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำเขาเรียกว่าไม่ได้ทำรายได้ทางด้านดูดวงโดยตรงนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า อยาก จะทำอย่างหลายๆอย่าง แต่ว่ารู้สึกว่ายังดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าเราดูที่เนื้อหาข้างในละกันนะครับ จริงๆเนี่ยการอัดคลิปของผมแต่ละครั้งเนี่ยผมตั้งใจมากนะครับในการอัดคลิปนะครับ ทั้งสวดมนต์ก่อนนะครับ เต็มบทเลยแล้วก็ สมาธิสักครู่เพื่อมาเลือกไพ่ให้กับทุกท่านนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ 2 นาทีผ่านไปแบบไม่ได้เลยนะครับ พร่ำไปเยอะไปหน่อย โอเค วันคนวันอาทิตย์ไพ่ใบแรก อัศวินถือไม้ โอ้โห จะบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่คุณน่ะมีเรื่องของ passion เรื่องของอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะ เป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็ตามแต่มันจะมาจาก ความต้องการภายในนะครับ อาจจะมีความมุ่งมั่นความตั้งใจอะไรบางอย่างที่จะกระทำสิ่งนั้นๆนะทำให้บางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันขับเคลื่อนด้วยกิเลสขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกต่างๆนะครับ ในเดือนนี้หลายๆคนนะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ เด่นด้านของการเดินทางนะคนวันที่จะได้เดินทางไกลใกล้อะไรก็แล้วแต่นะครับ รวมไปถึงการงานในเดือนนี้ของคุณ คุณจะมีเป้าหมายนะครับ ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันสำเร็จลุล่วงนะครับ คราวนี้หลายๆคนมักจะเป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรก็แต่เพื่อผลประโยชน์นะครับ พูดเก่งอะไรเก่งอย่างเงี้ยนะ โดยเฉพาะเรื่องของคำพูดเรื่องของการพูดการโน้มน้าวคนเนี่ย คุณจะมีทักษะตรงนี้เป็นพิเศษในช่วงของพฤษภาคมเนี่ยแหละในเดือนเนี่ยคุณจะโน้มน้าวคนเก่งพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รวมไปถึงว่าการทำอะไรแล้วแต่ ถ้าคุณหมด passion หมด feeling ในสิ่งนั้นนะคุณจะแบบ ไม่ค่อยอยากจะทำมันบางทีติดขี้เกียจด้วยบางทีติดที่จะแบบท้อง่ายอะไรง่ายนะครับก็ต้องระวังว่าบางครั้งเนี่ย ด้วย ความเขาเรียกว่าด้วยพลังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับไฟในตัวมันลุกอ่ะมันจะทำนู่นทำนี่ไปหมดแต่พอไฟมันมอดอ่ะคุณก็แบบขัดความรับผิดชอบไปเลยก็มีนะครับคนนั้นที่จะเป็นลักษณะทำอะไรก็แบบว่ารวดเร็วร้อนแรงไปหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยจากไพ่มันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึก passion จริงๆนะครับฉะนั้นจะทำอะไรจะต้องเขาเรียกว่านอกจากเรื่องของอารมณ์เนี่ยควรจะต้องมีเรื่องของเหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ คราวนี้ มีอัศวินถ้วยด้วยโอ้โหเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนของคนคุณทำอะไรอ่ะมันจะตามอารมณ์ตามความรู้สึกจริงๆนะครับมันจะไม่ใช่เป็นลักษณะที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงอะตรรกะเชิงความคิดมันมา ไอ้ห่าไพ่ปิวเดี๋ยวผมเปิดพัดลมไว้อะครับผมไม่ได้เปิดแอร์นะครับเพราะยังไม่มืดเลยนะก็เลยเปิดพัดลมนะครับประหยัดไฟ ตะกี้ไพ่ปิว โอเคเริ่มต่อ ไพ่ใบนี้นะครับผมบอกเลยว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเรื่องของคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันตามหัวใจนะครับแต่ถ้าในด้านของการงานตำแหน่งการงานจะบอกว่าเดือนนี้คุณทำอะไรก็ตามนะครับ มันจะมาจากข้างในและคุณจะได้ทำในสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่นะครับทุกอย่างนะครับการงานในเดือนนี้จะได้ทำสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับสิ่งที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันโดนใจคุณและมันมีความสำเร็จอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆนะครับฉะนั้นหลายๆคนที่คิดจะทำงาน อะไรก็ตามนะครับหรืองานเสริมจ็อบเสริมหรืองานประจำที่ทำอยู่นะครับคุณหวังถึงความสำเร็จนั้นน่ะ มันมีความเป็นไปได้นะครับแต่มันจะช้านะครับ งานที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเด่นนะครับส่วนสำหรับงานที่แบบว่าต้องใช้ความรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องสำเร็จเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับมันเหมือนกับเป็นช่วงของการจะต้อง ทำต่อนะครับมันยังไม่ใช่ช่วงของการว่าเฮ้ยมันเสร็จสิ้นมัน complete project นั้นๆแต่มันเป็นช่วงของการที่จะต้องเฮ้ยลุยมันต่อทำมันต่อนะครับในอีกแง่นึงเนี่ยคนวันอาทิตย์จะหมายถึงการที่คุณน่ะได้มีเนี่ยครับคนสองคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคนที่เป็นทั้งอัศวินไม้แล้วก็อัศวินถ้วยนะครับผู้ชายนะครับที่เป็นคนลักษณะราศีธาตุน้ำนะครับคนลักษณะราศีธาตุไฟนะครับเขาจะมามีบทบาทเกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับอาจจะเป็น partner เป็นหุ้นส่วนเป็นที่ปรึกษาก็ได้เช่นกันนะครับเป็น mentor ให้กับคุณนะครับเป็นอะไรก็ได้นะครับที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณและส่งผลกับด้านการงานแล้วก็ ด้านการงานแล้วก็ด้านของความรู้สึกกับชีวิตประจำวันของคุณนะครับเขาจะมีบทบาทนะบทบาทการตัดสินใจหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับในชีวิตคุณในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนราศีธาตุน้ำและคนราศีธาตุไฟนะครับเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณในเดือนนี้นะครับ การงานอย่างที่บอกนะครับมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับถ้าหวังถึงความสำเร็จในระยะอันสั้นหรืออะไรที่มันจะต้องทำปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยต้องรอไปก่อนนะครับมันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลานั้นแต่ว่าเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนนะครับเรียกว่าจะต้องทำต่อนะครับอย่าเพิ่งไปย่อท้อนะครับช่วงของการกระทำช่วงของการลงมือทำจะค่อนข้างเด่นมากกว่าช่วงของการสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับการงานในเดือนนี้หลายๆคนเรียกว่าต้องลุยต่อนะครับไม่ใช่ช่วงของการที่จะต้อง เขาเรียกว่ายังไงอะพักนะแนะนำเลยว่าเดือนนี้นะครับถ้าจะทำอะไรนะครับให้มุ่งมั่นทำและอย่าเพิ่งย่อท้อนะครับ ไพ่อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้บอกว่าคุณจะสำเร็จคุณจะหยุดคุณจะทำแล้วมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงของการที่ว่าโอเคทำมันไปก่อนนะครับคราวนี้มีไพ่เก้าไม้หลายๆคนนะจะบอกว่าการที่คุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้นะครับบางครั้งจะต้องระวังในเรื่องของ energy นะครับเรื่องของพลังงานต่างๆที่อาจจะใช้จนเกินไปนะครับบางทีเรามุ่งมั่นเราทำมันสุดๆเลยเนี่ยแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันไม่คุ้มนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราใช้เขาเรียกว่าใช้พลังงานโดยสิ้นเปลืองนะครับใช้เวลาพลังงานนะครับไม่คุ้มกับที่เสียไปนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะช่วงของรู้สึกเบื่อนะครับกับการที่ทำรู้สึกอยากย้ายงานอยากมีเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับหรืออยากให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันแบบมันดีขึ้น มันมีอะไรที่มันแบบมันได้พักบ้างได้อะไรบ้างในเดือนเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดือนนี้ขอพักบ้างเถอะขอแบบหยุดบ้างเถอะนะแต่เหมือนกับว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยสถานการณ์ต่างๆมันไม่ให้หยุดเลยอ่ะมันคุณจะต้องมีใครสักคนที่คุณต้องดูแลอยู่หรืออะไรบางอย่างที่มันต้องคุณต้องปกป้องมันไว้คุณต้องรักษามันไว้อะครับฉะนั้นในเดือนนี้สถานการณ์ต่างๆนะครับคุณจะหยุดไม่ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะครับ บางทีอาจจะด้วยคนที่บ้านหรืออะไรคนที่รอคนอยู่ข้างหลังนะทำให้บางครั้งรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ นะหยุดไม่ได้นะครับหลายๆคนอาจจะผ่านสมรภูมิมาโชกโชนในเรื่องของการงานนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเดือนนี้การงานมันอาจจะแบบ หนักเหนื่อยนะครับแต่ว่า คุณก็ต้อง แบกภาระนี้ต่อไปนะครับ อย่างที่บอกครับว่าคนวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคมจะเป็นเรื่องของ feeling ล้วนๆนะครับไพ่5ถ้วยขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าในเรื่องของการเงินนะครับคนวันอาทิตย์จะเป็นการเงินที่แบบว่า ยังไงอ่ะเหมือนกับมีเรื่องทำให้รู้สึกเสียใจนะครับกับสิ่งที่ทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ในเดือนนี้มันอาจจะแบบว่า มีเฟลกันบ้างนะครับเรื่องของการเงินแต่ว่าหลังจากที่เฟลไปแล้วเนี่ยในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปคุณก็อาจจะมีความสุข happy นะครับเรื่องของการเงินนะครับ การเงินในเดือนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่านะคราวนี้จะบอกว่า เฮ้ยเราจะถูกหวยไหมจะโชคลาภจะดีไหมเงินจะดีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ใช่นะครับไม่ใช่จังหวะของการที่บอกว่าเฮ้ยคุณจะได้เงินดีหรือคุณจะมี เรื่องของการเงินที่แบบค่อนข้างไปต่อได้ดีหรือค่อนข้าง happy กับการเงินนะครับมันเป็นช่วงของความรู้สึกมากกว่าหรือการกินอยู่การใช้อะไรอย่างเงี้ยคุณค่อนข้าง happy กับมันในเรื่องของการกินอยู่กับตัวเองการใช้เงินกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนี้มากกว่าคราวนี้มันดีไหมต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมันจะมีการสูญเสียอะไรบางอย่างก็ได้นะครับเสียของที่เรารักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจะต้องแบบเสียเงินน่ะนะ เป็นเรื่องของการเสียใจนะครับแต่หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับคุณจะ happy กับสิ่งที่คุณแบบ ได้รับกับมันมานะและจะมีข่าวให้คุณรู้สึกโอเคกับมันนะครับหลายๆคนในเดือนนี้น่าจะมีโอกาสได้กู้เงินนะครับหรือยืมเงินหรือมีคนให้ความช่วยเหลือนะครับ อาจจะมาจากเสน่ห์ก็ได้นะมีคนให้การช่วยเหลือคุณนะครับเนี่ยเดือนนี้นะครับ เขาอาจจะสงสารคุณนะหรือจะเป็นคนรักหรือเป็นคนที่เขามีเขาเรียกว่า มีความชอบในตัวคุณน่ะนะเขาอาจจะแบบมาช่วยเหลือคุณให้คุณยืมเงินหรือคอยจุนเจือเรื่องของการเงินกับคุณนะครับหรือการไปขอ กู้หนี้ยืมสินกับแหล่งสถาบันการเงินใหม่ๆหรือคนรู้จักใหม่ๆนะมันมีโอกาสที่จะสำเร็จนะกับคนที่เราแบบไม่เคยกู้มาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่าการเงินในเดือนนี้ผมมองว่ามันยังเงินหมุนอยู่นะ แต่ว่าคนวันอาทิตย์น่ะจะเหมาะกับการที่จะทำได้โบนัสได้งานสำรองงานเสริมอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเด่นมากนะครับแต่เดือนนี้เนี่ยเงินจะหมุนนะครับและเงินจะไปต่อได้ด้วยโบนัสหรืองานสำรองหรืองานที่แบบคุณ เป็นงานสำรองของคุณงานเสริมของคุณเนี่ยคุณจะทำเงินกับมันได้นะครับแต่ว่าถามว่าถ้าทำงานประจำอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เรื่องของการเงินเท่าไหร่หรือเรียกว่าการเงินอาจจะมีสะดุดมีฝืดบ้างแต่ถ้าคุณทำงานเสริมเนี่ยมันเรียกว่าการเงินมันยังมีโอกาสที่จะหมุนอยู่ได้การเงินมันหมุนน่ะมันไม่สะดุดไปไหนนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณมีเงินเก็บหรืออะไรทั้งสิ้นแต่ว่า มันเหมือนกับว่าโอเคอะคุณก็ยังไปต่อมันได้ยังแบบหมุนต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่ามีโอกาสได้จ็อบอะนะครับคราวนี้ บางคนนะจะบอกว่าเดือนนี้นะครับแนะนำว่าคุณควรจะทำบุญนะครับด้วยการบริจาคทานบ้างอะไรบ้างนะครับรวมไปถึงในเดือนนี้จะมีเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นนะครับว่าจะต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ในด้านของการเงินนะมันไม่เรียกว่าถ้าคุณทำงานเสริมนะครับหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินเอาแหละมันจะมีโอกาสที่จะมีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอาจจะเป็นคนที่ บุคคลที่2ที่3เข้ามาเกี่ยวข้องและส่งผลเรื่องของการเงินกับคุณนะครับ คราวนี้มันก็จะมีเรื่องของการที่เฟลบ้างแหละในเดือนนี้นะครับการเงินจากไพ่5ถ้วยอ่ะมันเฟลอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกนะครับมันมีคนที่แบบแย่กว่าคุณน่ะ นะครับเห็นไหมว่าคุณแบบมีคนจมน้ำอยู่เนี่ยนะ ไม่รู้เห็นไหมอ่ะน่าจะเห็นนะครับเนี่ยไม่รู้คนจมน้ำอยู่นะครับแต่ว่า คุณก็ยังเสียอกเสียใจกับสถานการณ์ตัวเองอ่ะคุณยังจมปลักกับตัวเองนั่นก็หมายถึงว่าในเดือนนี้เนี่ยโอเคแหละไม่ว่าสถานการณ์การเงินหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้คุณจะเป็นอย่างไรนะครับอย่าไปเฟลนานนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย แม้เขาเรียกว่าเสียมากกว่าได้นะครับในเดือนนี้แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่หลงเหลือให้กับชีวิตคุณอยู่นะครับจากไพ่เห็นไหมว่ามี2ถ้วยที่ตั้งอยู่อะและมีคนที่แย่กว่าคุณนะครับนั่นหมายความว่าคุณน่ะไม่ได้แย่อยู่คนเดียวนะครับแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนเนี่ยมันแย่แต่มันไม่ใช่ที่สุดนะครับแต่ว่า ถ้าขึ้นเลข5อย่างเงี้ยผมมองว่าการเงินของคุณนะคนวันอาทิตย์นะมีโอกาสสะดุดนะครับสะดุดอยู่เหมือนกันนะจะต้อง นิดนึงนะ เรียกว่ามีวางแผนหน่อยนึงหรือควรที่จะทำงานเสริมหาจ็อบเสริมนะครับถึงจะ work หน่อยนะ ความรัก ความรักเหรอมี1ดาบอะ1ดาบมันหมายถึงยังไงดีหมายถึงว่ามีในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นและกันถ้าความคิดผมนะปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับมีการตั้งเค้าลางของปัญหาหรือเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นไพ่คู่กันอย่างนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่จะต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วคุณก็ลังเลและเลือกไม่ได้เลยนะครับในเดือนนี้นะความรักเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะครับรักซ้อน รักที่ต้องเลือกนะเราเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้เพราะการตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันจะสร้างความขมขื่นให้กับตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ7ดาบ โอ้ย7ดาบในที่นี้บอกว่า บางทีเนี่ยการตัดสินใจของคุณนะคุณอาจจะยังไม่พร้อมตัดสินใจและอาจจะไปทำอะไรลับๆหรือตัดสินใจอย่างลับๆหรือมีอะไรปกปิดไว้หรือคนรักจะมีอะไรปกปิดคุณไว้นะครับเนี่ย คนรักอาจจะแอบซ่อนอะไรไว้หรือปกปิดอะไรคุณไว้ก็ได้นะครับเดือนนี้ความรักเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับแล้ววนลูปกลับมาอีกครั้งวนไปวนมาอย่างเงี้ยมันไม่ดีขึ้นแล้วก็ไม่ไปไหนนะครับถามถึงว่าความรักจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันเหมือนกับต้องใช้พละกำลังในการที่จะควบคุมปัญหาต่างๆนะครับ มันเหมือนกับเหนื่อยอ่ะเดือนนี้นะ แล้วคนโสดล่ะคนโสดก็จะมีคนเข้ามานะครับมีคนเข้ามาได้เริ่มความรักใหม่แต่ต้องตัดสินใจดีๆนะครับอย่างที่บอกครับว่าจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งนะครับก็คือเป็นรักทั้งอัศวินไม้และก็อัศวินถือถ้วยนะครับเป็นคนราศีธาตุไฟและคนราศีธาตุน้ำหรืออาจจะเป็นคนที่มาจากทางไกลนะครับเดือนนี้จะมีโอกาสที่ได้พบรักกับคนสองคนนะครับแต่ว่า จะบอกว่าในเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะเฟลบ้างนะแล้วก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นหรือความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแต่คนวันอาทิตย์นะจะบอกว่าถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างนี้นะผมมองว่า เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับว่าจะเอาอย่างไรกับความรักเรื่องของรักซ้อนนะครับหลังจากเฟลหรือเสียใจนะมันจะมีเรื่องของคนใหม่ๆเข้ามานะครับ การผิดหวังอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็การเริ่มใหม่ก็จะ มาให้คุณได้ ได้พบได้เจอมันละกันนะครับ เดี๋ยวขอดูไพ่ออราเคิลคราวนี้จะเปิดไพ่ออราเคิลด้วย นะครับ จริงๆว่าจะไม่เปิดเพราะว่า ผมมองว่าตอนเราเปิดไพ่ครั้งก่อนมัน 13 ใบ เลข 13 มันเป็นเลขที่แบบ sixth sense น่ะ นะครับ ก็เลยไม่อยากเปิดเยอะ แต่โอเคขอลองแล้วกัน <laughs> นะครับ ไม่มีจะเสียละ เพราะยอดวิวน้อยมากเลย ค่อยๆน้อยลงน้อยลงทุกวันเลยอะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ความรักขอดูเพิ่มนะ It is safe for you to love นะครับ Open your heart to give and receive the highest energy of all เขาบอกความรักในเดือนนี้นะ ถ้าคิดจะรักก็ปลอดภัยอยู่นะครับ หลายๆคนเนี่ยมี7ดาบนะ ก็บอกว่าบางทีคนอาจจะมีความลับ อะไรสักอย่างไม่บอกคุณ หรือการที่คุณอาจจะไปแอบไปอยู่ด้วยกันแอบแซบอร่อย ไม่บอกใครนะครับ การคบกันอย่างลับๆนะ แต่ว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดือนนี้นะครับ ที่คิดจะรักใครสักคนมันก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ไพ่บอกว่าอย่างนี้นะครับ Chemistry นะครับ there's a strong magnetic attraction here นะครับเขาบอกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดกันและกันนะครับ ในเดือนนี้ทุกอย่างมันจะมีการดึงดูดนะ มีอะไรที่มันเข้ากับคนรักจังเลยนะครับ ในเดือนนี้ Release your ex นะครับ The time has come to clear your energy นะครับ เขาบอกว่าให้ปลดปล่อยนะครับ สิ่งเก่าๆออกไปซะในเดือนนี้นะครับ เรื่องของความรัก นะครับ ปลดปล่อยมันไปนะ อย่าไปยึดกับอดีตเก่าๆนะครับ เขาบอกว่า ความรักในเดือนเนี่ยนะ ผมมองว่ามันมี7ดาบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ไม่ว่าโอเคแหละ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรที่มีลับลมคมใน อาจจะเป็นรักซ้อนต้องตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่มันก็ยังเป็นความรักที่ยังเซฟอยู่ ยังปลอดภัยอยู่ที่จะรัก มันยังรู้สึกว่า คุณยังฝากกับมันได้นะครับ ความรักในเดือนนี้นะครับ ให้ปลดปล่อยอดีตนะครับ หลายๆคนที่เคยมีอดีตนะครับ อดีตฝังใจนะครับ ลืมมันไม่ได้แต่ใจไม่ได้ในเดือนนี้นะครับ บอกว่า release your ex ซะนะ ก็มี1ถ้วยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ปลดปล่อยมันซะ ลืมอดีตไปซะ แล้วมีโอกาสได้เริ่มต้นนะครับ จะมีโอกาสได้เริ่มต้นนะ จะต้องปลดปล่อยตัวเองนะครับ Chemistry นะครับ ถ้ามีโอกาสได้เริ่มต้นรักใหม่นะครับ จะไปเจอใครสักคนที่เรียกว่าเคมีตรงกันนะครับ มีอะไรที่มันความชอบเหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่เจอ ยังไม่เจอก็ต้องพยายามทำตัวให้มันสอดคล้อง นะครับ เช่นถ้าคุณชอบคนประมาณไหน คุณจะต้องไปสถานที่นั้นๆนะครับ เพื่อที่จะได้เจอคนลักษณะที่เรา เฟ้นหาอยู่นั่นเองนะครับ โอเคนะคราวนี้อย่างที่บอกครับจะเจอคนที่เข้ามานะเป็นลักษณะ2คนแหละ นะราศีธาตุไฟกับราศีธาตุน้ำนะครับบางคนมันเป็นลักษณะแบบเพื่อนนะครับถ้าเป็นลักษณะของคนราศีธาตุน้ำเนี่ยบางทีก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า มาในลักษณะแบบเพื่อนหรือเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปหรือเป็นลักษณะคนรักที่แบบอยู่ใกล้ๆกัน นะครับหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างหรือรู้จักกันมานานแล้วอะครับก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะครับ น่า จะประมาณเนี่ยแหละคราวนี้โอเคเรามาดูความรู้สึกในใจดีกว่านะครับพยายามในเรื่องของความรักจังเลยนะผมรู้สึกพูดเยอะมากเรื่องของความรักนะครับโอเคต่อไป นะครับ6ถ้วยเอ้ย6เหรียญนะครับโทษครับ6เหรียญ ในใจคุณตอนนี้ หรือปัญหาในใจที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือเป็นปัญหาในเดือนนี้เป็นเรื่องของการเงินนะครับ ที่เหมือนจะต้องคอยหมุนเงินอยู่ตลอดอะแล้วมันแบบ มันหยุดไม่ได้อะการเงินน่ะ รู้สึกมือเป็นระวิงนะคนวันอาทิตย์นะครับหมุนเงิน พักไม่ได้เลยอยากจะหยุดพักอยากจะอะไรแต่การเงินมันแบบมันต้องคอยหมุนต้องคอยวิ่งเต้นอยู่ตลอดนะครับในเดือนในการเงินของคุณนะครับ เป็นช่วงของการเงินที่มีปัญหาคนวันอาทิตย์การเงินมีปัญหานะครับอย่างที่บอกฉะนั้นเหมือนกับหยุดไม่ได้ต้องวิ่งเต้นต้องอะไรตลอดเลยอะครับ อีกใบหนึ่ง3เหรียญนะครับถามว่าดวงจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้บอกว่า พอไปได้ละกันนะครับถ้าผมมองผมมันก็โอเคอ่ะมันอยู่ตัวมันเรียกว่ามันค่อนข้าง เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันเหมือนกับมันไม่มีอะไรที่แบบชัดเจนที่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ผมมองว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าดวงคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอะครับในเดือนนี้มันเป็นดวงที่บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันยังคงยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ3เหรียญในที่นี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ ความคิดที่อาจจะมี ความคิดเป็นเชิงตรรกะเป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้นนะครับหรือคุณอาจจะนิ่งมากยิ่งขึ้นหรือคุณจะทำอะไรแล้วแต่ในเดือนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นลักษณะที่ เรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นลักษณะที่ว่ามันต้องคอมบลายกันนะครับจะต้องมีการ เรียกว่าต้องมีคนน่ะมาเป็นลักษณะ คอย มีส่วนร่วมกับคุณในเดือนเนี้ยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรแล้วแต่นะครับมันมีไพ่สามใบขึ้นมาอย่างผมว่าโอเคแหละไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้คุณจะต้องในเดือนเนี้ยคุณจะต้องมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะมีคนเข้ามามีบทบาทมามีผลในเรื่องของชีวิตคุณนะครับการที่คุณจะทำอะไรด้วยตัวคนเดียวในเดือนเนี้ยมันยังไม่ work มากนักหรือว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเหมือนกับเดือนนี้โอเคแหละจักรวาลอาจจะจัดสรรใครสักคนนะครับสักคนสองคนนี่แหละเข้ามามีบทบาทกับคุณในเดือนนี้นะครับ เดือนนี้เขาเรียกว่ามีโอกาสสำเร็จนะสำเร็จเหมือนกันในสิ่งที่เรา มุ่งหวังตั้งเป้าไว้แต่มันไม่ใช่มาจากความสำเร็จของเราคนเดียวนะครับความสำเร็จที่ว่ามันจะต้องมาจากคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับ ดูไพ่สรุปอีกแป๊บหนึ่ง3ใบสุดท้ายโอ้โห <laughs> ไพ่แย่จังเลยเฮ้ยแบบโอ้ยตาย ไพ่คนวันอาทิตย์นะ เดทอุ้ย ไพ่เดทเลยอ่ะ โอ้โหผมปวดหัวเลย ไพ่เดทขึ้นมาแต่จะบอกว่าใน10ใบอ่ะที่เปิดมาไม่มีไพ่ชุดใหญ่เลยแสดงว่าเดือนนี้เนี่ย มันเรียกว่ามันยังไม่ได้ส่งผลกระทบกับตัวคุณเต็มๆจังๆนะครับเดทเข้ามา นาวิโซฟาแล้วก็5ถ้วยนะ ถ้าให้ผมมองนะผมมองว่าอย่างนี้นะครับ3ใบที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นในเรื่องของ คุณอาจจะจบปัญหาหรือจบอะไรกับใครสักคนหนึ่งอ่ะที่เป็นลักษณะของ อัศวินถือไม้นะครับเสียใจนะผิดหวังนะจบนะอะไรอย่างเงี้ยนะถ้า3ใบนี้ให้ดูผมดูประกอบกันนะผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ บางคนนะครับ อาจจะเป็นสุขภาพแฟนก็ได้หรือคนที่เป็นลักษณะของอัศวินถือไม้อาจจะเป็นญาติเป็นน้องเป็นคนในครอบครัว สุขภาพไม่ดีการสูญเสียของใครสักคนหนึ่งไปนะครับเสียอกเสียใจนะครับ การเดินทางก็ต้องระวังอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้สูญเสียนะครับ ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับบางทีมันไม่ใช่อุบัติเหตุก็ได้นะครับอาจจะรถลาเสียก็ได้นะครับเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่เดทเนี่ยการจบอะไรบางอย่างการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับ เป็นเรื่องของการจบและเริ่มต้นใหม่นะครับไพ่มันขึ้นมาบอกไกลๆตั้งแต่แรกแล้วว่ามีการผิดหวังแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ นะครับฉะนั้นเนี่ยจะต้องปลดปล่อย อดีตไปซะนะครับปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอดีต ไปนะครับเพื่อจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ คราวนี้เดือนนี้นะจะบอกว่าคนวันอาทิตย์นะครับแนะนำทำบุญนะครับด้วยการบริจาคโลงศพนะครับ ผ้าห่อศพนะครับแล้วก็ทำบุญกับ ขอทานนะครับหรือบริจาคทานบ้างนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันยังนิ่งอยู่อะนะ แต่ว่ามันก็ยังหมุนได้อยู่นะครับก็ไม่ต้องกังวลใจไปเรื่องอื่นก็ยังไม่น่ามีปัญหาอะไรชัดเจนมากนักนอกจากเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับเรื่องของการเงินนะครับโอเคก็ถือว่าเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าอย่างไรนะครับฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับพบกันใหม่ เดือนหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย